อ่าสวัสดีครับมาอยู่กับเกม Stick บ้าบ้าบ้า Sigma Boy Sigma Boy Sigma Boy เออไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ แล้ววันนี้ผมจะมาสู้กับบอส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 นะครับ ผม อ่าแล้ววันนี้ อ่า ผมก็มาสู้กับบอสแล้วผมเตรียมเตรียมบทแบบยากสุดเพื่อมาเล่นไปช่วยด้วยนะครับผม ส่วนบอทในวันนี้อาจจะ เออ ไหนดีเนี่ย เออ อะไรนะ ไหน ผมจะใช้กระดองเต่าครับ ไอเทมใหม่นะครับผม let's go ครับบอลมาแล้วบอลติด ไอเทมอะไรก็ไม่รู้ไอเทมเต่าไปไปติดตัวเออนั่นแหละ ไอเทมเต่าเป็นไอเทมอะไรก็ไม่รู้ครับแต่น่าจะพอ พอเกี่ยวกับพอสมควรนะครับ
เหมือนฮาคิเลย เหมือนฮาคิ
โลผมโดนบีดโดนเกียนโดนโอเค
บอทมันเปิดฮาคิ
โดนเกียนโดนเกียน
ทำไมบอทเปิดฮาคิอ่ะ
โอ้ง่ายมากเลยนะอาวุธใหม่นี่มันจะเป็นแบบอาวุธแบบ
ฮาคิลงไป
ติดตามตัวแล้วมันก็จะทำ damage นะ
มันก็จะซิกมา
เออเออเออผมโดนสตีฟเกียนโด เออโดนทีทีไม่โดนครับผม โอ้อ้าอ้าอ้า เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ เออ
ไม่รู้ไงมันอยู่ด้านล่างอ่ะ
ก็ก็ก็แล้วก็เหลือบอทแล้วนะบอทบอทเปิดบทเอาจริงบทจีได้ชิงชิงชอกชิงเชวายชิยกชิงชิวายชิงอาวาชิวาชิวโซโล่เอ้ยไม่ใช่
ฮี อูฮีฮี
ไอ้โด โด
ไอ้บัตรซิกมาเลย
โอเคไหมผมรวยผมมีเงิน เริ่มใหม่
ไม่ใช้เงินด้วยเหรอ
เออบอทเปลี่ยนได้โอ้โอ้โยโอ้
ซิกมาไง
โอ้โย โอ้โย
ซิกมา ว้า
ฮ่าฮ่าชนะแบบ easy
ว้าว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 
มาหนึ่งด่านที่สามแล้ว let's go เออเป็นไงล่ะเฮ้อ
เอ๊ะเหรียญ
เฮ้อเฮ้อ ฮ่ามีผู้ใหญ่มารวยนะครับผม
โอ้
ผมจะทำไปเรื่อยจนกว่า
ย
คลิปนี้จะจบ
ไม่ดูเลย
ถ้าถึงสามนาทีเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะจบคลิปนี้เลยนะ
ดังๆน้อย
อ่ามาดูกันนะครับจากการกันแล้วโอ้โอ้ไม่เดี๋ยว
เอาปิวเอาเอ้ยลงแล้วเอ้ยเย้
อ๋อโอเคครับแค่นี้แหละ
ชนะ ฮะแค่นี้เหรอ โอ้ไม่ดู
อันนี้แหละครับผมผมมาเล่นให้ดูเพลินๆ easy easy สบายสบายครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะยาวกว่านี้ครับอ่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ